Was lightning before the thunder.
สวัสดี วันแห่งเช้าที่อากาศแจ่มใสมากๆนะครับผม นี่ครับวันนี้เอาจัด Civic FD นะครับ ชุดแต่ง เป็น part Type R รอบคันเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ จัดมาให้สำหรับ คนที่ติดตามแล้วก็ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่ได้ตอบนะ ก็ขออภัยจริงๆเพราะว่าไม่ได้ดูเลยนะครับอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ ทีละนิดละหน่อยนะครับ ทรงเซิงท่อเทอร์จัดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ นี่เลย Civic FD ปี 08 นะครับ รอบนอกรอบคันก็สวยงามนะครับ สีสดๆล้อมงล้อแม็ก CE 28 นะครับ ไฟหน้าเป็นรมดำนะ กันชนหน้านะครับ Type R โลโก้แดงนะครับ ตัดดำมา ครบๆนะ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลย นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ นี่ครับคันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ชอบ Civic FD แบบ รถบ้านนะครับเนี่ยครับสไตล์รถบ้านแต่งภายนอกสวยๆเล้าๆนะครับ ผมว่าคันนี้เนี่ยน่ามาลองมาดูมาขับก่อนได้นะครับ ผมนี่ข้างใน นะครับ ภายในดำนะครับ นี่ครับ เบาะตึงๆนะครับ แก้มไม่มีล้มนะครับเบาะตัวนี้เบาะหนังดำนะเบาะเดิมนะครับอ่ะ เช็คข้างในหน่อยนะครับ นี่ครับวิทยุนะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ มี USB อะไรเรียบร้อยนะแอร์ปกตินะครับ เป็น ออโต้นะครับ ดูหน้าใหม่นะครับ นี่ครับเลขมงเลขไมล์ขึ้นชัดเจนนะครับ ไมล์ด้านบนนะครับ เป็น ดิจิตอลนะครับ ผมข้างล่างเป็นอนาล็อกนะมาฟังเสียงกันนิดนึงนะครับสำหรับ FD อันนี้เสียงเป็นยังไง เสียงก็ เสียงเล้ามากเลยนะทุกคน เสียงเล้าจัดนะครับคันนี้เป็นแบบ เสียงมัน FD Type R แท้เลยอะนะ ทุกคนต้องมาลองนะครับ ใครสนใจชอบเนี่ยต้องมาลองนะ ต้องมาสัมผัสเองนะครับผมบอกพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าโม้นะ นี่ครับแอร์บงแอร์แบ็กครบนะ ข้างๆนะครับ สภาพดีจัดนะคันนี้นะครับ นี่ครับข้างหลังนะครับ เบาะหนังดำนะครับ มีที่พิงแขนตรงกลางด้วยนะครับ นี่ครับสภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับ ด้านข้างสมบูรณ์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเซ็นทรัลล็อกใช้ได้หมดนะครับ ฟังเสียงกันแล้วนะ มาดูเครื่องดีกว่านะครับ เครื่องสวยๆนะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ นี่ครับเพดานก่อนนี่ สะอาดสะอาดนะครับคันนี้ กลิ่นไม่มีอับแน่นอนนะครับ ออกจากที่นี่ไปเราทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยนะครับทั้งนอกในเลยนะ มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ใครอยากมาดูรถเนี่ยมาดูได้เลยนะครับ ที่อ้วนรถซิ่งนะครับ อยู่ นนทบุรีนะครับ search ว่าอ้วนรถซิ่งเจอเลยนะ นี่ครับคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ R18 1,800นะครับ เบนซิน ใช้ยาวๆเลยนะครับสำหรับเครื่องพวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้ตกแต่ง ให้มันซิ่งจนแบบขับใช้งานไม่ได้นะครับ นี่นะ ใช้งานได้ทุกคันนะครับสำหรับรถของเรานะครับ สวยๆนะครับ สภาพโอ้โห งามๆนะครับ แบบนี้ใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้เลย มาลองขับได้เลย นะครับคันนี้เนี่ย ใช้เงินดาวน์ไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ใครจะจบสดนะครับ ผมให้คิดราคาไว้ในใจก่อน ผมให้นึกราคาไว้ในใจก่อนว่า FD สภาพเนี้ย รถซิ่ง10 บาทต้องขายเท่าไหร่ นี่ครับ สภาพนี้ชุดแต่ง Type R part เต็มคันแบบนี้นะครับ ผมจัดทรงลงล้อท่อโหลดเรียบร้อย part เต็มๆนะครับ จัดไปในราคาเบาๆต้องกระซิบบอกกันเลยนะครับ 259,000นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ เข้ามาทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ได้ที่รถซิ่ง10 บาท by อ้วนรถซิ่งนะครับ ผมเต็นท์อยู่ราชพฤกษ์นนทบุรีนะครับ ผมใครสนใจใครชอบครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วย แล้วเจอกันนะครับที่เต็นท์รถซิ่ง10 บาทที่นนทบุรีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ